ลอรีอัล ปารีส เปิดตัว Infallible Matte Resistance Lipstick เจนนี่ ณิชาชวนสัมผัสอวดริมฝีปากสวย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมค่ะ ที่จะทำให้ริมฝีปากของสาวๆ ทุกคนดูมีสีสันชวนมองมากขึ้น โดยล่าสุด ลอรีอัล ปารีส เปิดตัวลิป matte ใหม่ล่าสุด ลิป liquid เนื้อ matte บางเบา สบายปากติดทนนานถึง สิบหก ชั่วโมง โดยมีให้เลือกด้วยกันถึง สิบ เฉดสีค่ะ ครบทุกโทนสีผิว โดยไฮไลท์ภายในงานยังมีการเปิดตัวเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณพร้อมร่วมพูดคุยถึงความพิเศษของลิป matte ตัวนี้กันค่ะ เรียกได้ว่าถ้าทาไปแล้วหลายคนต้องไปควานหากันเลยล่ะค่ะ ว่าสาวเจนนี่ใช้ลิปสติกเบอร์อะไรปากถึงได้ดูสวยสีติดทนชัด นอกจากเจนนี่จะมาร่วมพูดคุยในงานแล้ว ยังได้ณิชาณัฐนิชาที่มาร่วมพูดคุยหลังจากกลับมาจากการเดินแฟชั่นโชว์ที่กรุงปารีส พร้อมกันนี้ยังมีนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ตูวินนี่ สตังและลูกจันทร์ก็มาร่วมในงานนี้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal ยังสร้างแรงบันดาลใจและปลุกพลังความมั่นใจของผู้หญิงทุกคนกันค่ะ เจอตัวเจนนี่ทั้งทีค่ะ ก็ต้องให้เจ้าตัวพูดถึงการเปิดตัวลิป matte Infallible Matte Resistance กันค่ะ พร้อมกับอัปเดตเรื่องที่เพื่อนสนิทอย่างสาววุ้นเส้นถูกขอแต่งงาน และกระแสชาวเน็ตวิจารณ์หนักค่ะว่าเจ้าตัวช่วงนี้ผอมเกินไปหรือเปล่า เราไปฟังสาวเจนนี่พูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
แบบกลายเป็นว่าแบบไม่สน
หลายคนถาม
ไม่สนใจว่าเจนจะพูดอะไร
เออ
แต่สนใจว่าเจนแต่งหน้าด้วยอะไรใช้ลิปอะไร
เออ
ใช้อะไรแต่งหน้าคือเจนพยายามจะบอกแต่แบบ
เออ
เอ๊ะจะบอกยังไงดีนะ แล้วจะบอกไปแล้วคุณต้องการรู้จริงๆหรือเปล่าอันเนี้ยขายหมดไปแล้ว วันนั้นใช่ไหมหกหนึ่งศูนย์
อ๋อ
แล้วก็น้องช่างแต่งหน้าคือแบบเจนน่ะอยากจะบอกแต่แบบเจนก็เลยบอกให้น้องที่แต่งหน้าให้อะค่ะให้ไปเขียนให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เกรงใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ก็เขียนให้ก็กลายเป็นว่าลิปนั้นก็คือขายหมดโซเอาไปแล้ว อันนี้หนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
อา
ฝากด้วยนะคะเจนจะบอกว่ามันเป็นลิป matte ที่ติดทนนานแต่ดีจริง ๆ นะ อันนี้คืออันนี้คือแบบจากเป็นที่ผู้ที่ใช้จริง ๆ พอพอหลังจากวันนั้นก็คือ L'Oreal เขาส่งให้ทุกสีเลย คุณเจนนี่สวอชได้เต็มที่เลยค่ะ อยากจะเอาสีอะไรก็เลยสวอชทุกสี แต่วันนี้ใช้หนึ่งหนึ่งห้าเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะได้ตัดกับสีชุดด้วย แล้วก็เป็นสีที่เจนไม่เคยได้ใช้ แล้วพอได้ลองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นลิป matte ที่ติดทนนาน และทำให้ติดทนนานจริงๆ สิบหก ชั่วโมงอะระหว่างวันคือสมมติเจนไปออกงานไปออกอีเวนต์ไปอีกงานหนึ่งลิปก็คือยังอยู่อะค่ะ ก็มั่นใจได้ว่าสวยทั้งวันแน่นอนขนาดกินน้ำกินข้าวกินอะไรไม่หลุดเลยค่ะ ต้องโซเอาค่ะ เจนเอามา blend กับหกหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์ตัวที่เจนชอบอะค่ะอุ้ยเป็นสีนูดที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอมา blend กับนี้แล้วแบบอุ้ยสวย จริง ๆ เอามา blend เอามา blend กับอะไรเอามาผสมกันนะคะ เราจะได้สีที่แบบไม่เหมือนกับสีในลิปสติกในแท่งอะพอแบบ blend เราก็จะได้อีกบุคลิกหนึ่งได้อีก character จริงๆอะฝากไว้กับทุกคอลเลกชันเลยได้ไหมเพราะจริงๆใจเจนอะก็เป็นคนใช้ด้วย
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย L'Oreal มันอยู่คู่กับเรามานานมากอะค่ะ แล้วก็ทุกสีคือดีเป็นของที่มีคุณภาพจริง แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ดูสาวๆทุกคนจับต้องได้ แล้วมันมันสวยจริงๆมีคุณภาพจริงๆอะค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกับหนึ่งหนึ่งห้าค่ะดีใจขนลุกไปแล้วลูกบอลนิดนึง แต่เรารู้จักผู้ชายนะไม่ได้ปรึกษาหรอกค่ะ
อ๋อ
คือจริง ๆ เพื่อนทุกคนเชียร์
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ มีวันนี้จริงๆอะค่ะ แล้ววันนี้พอแบบ พอวุ้นมีวันนี้เราก็เหมือนน้องคนสุดท้องในในกลุ่มก็ดีใจ วุ้นไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
วุ้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะสดมาก
เออ
เจนว่าวุ้นไม่ได้คาดคิดด้วยเหอะวุ้นสวยตลอดเวลานะเขาเขาเป็นคนแบบเป็นผู้หญิงที่สวยตลอดเวลาดีใจอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ เออ
เรารู้สึก เหมือนโดนขอแต่งงานอีกรอบ คือ เพื่อนรักอะค่ะ พอแบบพอชีวิตเขามีความสุขเราจะรู้สึกแบบ เรา happy ไปด้วย คุยข้ามช็อตเลยอยากให้วุ้นมีลูก
ให้มีลูกเลย
เพราะว่าเราทุกคนมีลูกแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าการมีลูกมันมีความสุข
อืม อ่า
จริง ๆ แล้วก็อยากให้วุ้นแบบ เลี้ยง baby อะไรเงี้ย ก็จริง ๆ เป็นคนที่รักการดูแลตัวเอง เวลาเจอพี่ๆทุกครั้งก็จะบอกอะเนอะเจนเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพ แล้วก็รู้ว่าแข็งแรงดีค่ะ พี่เห็นเจนตั้งแต่เด็กผอมปะไม่ก็มันลงงานด้วยลงอะไรด้วยอย่างเงี้ย ไม่สู้กับใครค่ะ ไม่มีแรง จริงๆนะพี่หนูหนูกินทุกอย่างแหละเพียงแต่กินอย่างระระมัดระวัง
อ๋อ อ่า
แล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าเรากินอะไร
อ่า เออ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ คนแบบ Amazing อะเจนกินเค้กกินข้าวคือแบบ
โฟกัส เออ
เจนกินเค้กทุกวัน เจนพูดเลย เป็นคนชอบกินเค้กมาก ให้กินเค้กแทนข้าวยังได้เลยอะวิ่งหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้ว weight training อีกหนึ่งชั่วโมง เจนไม่ผอมนะ ไม่เจนเป็นคนมีอกไก่ เนี่ยตรงเนี้ย สมมติเจนถือมือถือพี่เซลฟี่อะมันก็เนี่ยเนี่ยพี่ดูดิ
ลายลายตรงไหปลาร้ามันจะขึ้น
เนี่ยเห็นนะ คือเป็นคนกระดูกมีกระดูก แล้วแค่เหมือน lean ลงไปนิดนึงมันเราก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราถือมือถือมันก็จะเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด ไม่มีใครถ่ายรูปให้ไงก็ต้องเซลฟี่ พอเซลฟี่มันก็จะอย่างเงี้ย เจนเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะ แต่ว่าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตของเราแล้วก็ ถ้าเราสนใจแล้วกลายเป็นว่าเราจิตตกอ่ะ เจนว่าเราใช้ชีวิตของเราให้ดี แล้วเรารู้ว่าวันนี้เราทำอะไรดีกว่า